นี่ สุดยอดเลยครับ ได้แล้วครับผม ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผม สู่ผู้สู่คนครับ นี่ครับ พามาหาหน่อไม้ซางครับผมมื้อนี้ แถวนี้เป็นซางหนุ่มครับผมหน่อบ่ค่อยใหญ่ปานใดก็รุ่นกลางๆเนาะครับเนาะหน่อซางนี่เป็นไผ่ที่มีหน่อใหญ่นะครับผมแต่ว่าแถวนี้นี่ส่วนมากที่เป็นซางหนุ่มครับผม ซางหนุ่มที่ลำบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะครับเนาะหน่อก็ที่ประมาณนี้ครับผม อ่ะได้สองสามหน่อครับผมลองเลาะเบิ่งครับผม สองหน่อครับผม โอ้โบเมน <laughs> อันนั้นนึกว่าหน่อไม้โบเมนครับ นี่หน่อเดียว กำลังงามครับผมสำหรับ โอ้ นี่หน่ออ่อนหน่ออ่อน ขึ้นซ้อนกัน ขุดเอาก่อนครับ นี่หลายหน่อเดี๋ยว สับไปแล้วครับ ได้หน่อเดียว ได้สำนีครับ หน่อแบบนี้เอาไปต้มครับแซ่บดี เป็นแมงครับผม งามๆ เอาหนึ่งครับ นี่ครับ งามอยู่ครับผม หน่อหนึ่ง หน่ออ้วนดีครับ นี่หน่ออ่อนครับผม หน่ออ่อนนี่เอาไปต้ม สั้นๆนึงครับ ได้ซ้ำนี่แหละ นี่ครับผม หน่อมันไงครับผม อู้หน่อนี่ หน่ออ่อน เดี๋ยวหน่ออ่อนก่อนครับ เป็นแมงครับผม อู้เบิ่ง บ่ได้ครับ ไป นี่หน่อหนึ่ง นี่เป็นพวกหน่อตาครับหน่อน้อยๆอีกหน่อหนึ่ง หน่อตาครับคอ อู้แข็ง หน่อนี่แข็งครับผม หน่อนี่ กำลังงามครับผม อุ้ยงามงาม หน่อไม่ใหญ่ไปไหน ขุดเอาหมองอ่อนๆครับผม นี่ อู้อย่าได้หลายอยู่เด้ นี่ หน่อนี่อ่อนๆเลยครับ สับถึกหน่อน้อยอีหลี มันมักขึ้นซ้อนนะครับหน่อซางเสียดายเนาะครับเนาะ อุ้ยบ่เห็น นี่ กำลังงามครับผม เริ่มหนักแล้วครับผม ต้องวางถุงเลย หน่อนี่สีสวยครับผม ลื่น นี่ สุดยอดเลยครับ สูงๆแบบนี้ปล่อยไว้ครับผมนี่ ลำมันเริ่มใหญ่ขึ้นเลย อันนี้ลำแม่ครับผมลำนิดหน่อยเป็นซางหนุ่มครับผมลำยังน้อยอยู่ มีประมาณ5-6ลำ อายุกับเขากับบ่หลายครับผม นี่เดี๋ยวมันที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอู้มาเอานอพี่ ปุ่น งามเลยครับนอปุ่น นอเป็นไงครับ เอาซ้ำนี่แหละ โอ้ นี่นอนหนึ่งงามๆเลยครับผม ขาวจั๊วะ โอ้ก้อนหิน แข็งอยู่ครับผม สับจากแล้วนอน แข็งในจังน้อยครับเป็นตานี่ครับผม แล้วปาดออกอีก โอ้ เอาละเดี๋ยวผมสิหากลับแล้วครับบัดนี้ หนักเติบแล้ว อีกนอนหนึ่งสวยๆครับ นี่โอ้งามเลยครับ หน่ออ่อนครับผม ต้มแซ่บครับ นี่ครับหน่อไม้ ก็ได้ประมาณถุงหนึ่งเอามือละถุงครับผมหลายกว่านี้ก็บ่ค่อยไหวหนักครับ นี่ต้องแบกลงเขานะครับผมเดี๋ยวนี้แต่งออกจากหน่อยครับผม ตัดปลายออกนะครับเนาะ นี่ เอาไปอ่อนๆนี่ผมเอาแต่อ่อนๆแบบนี้ครับ อ่อนหมดเลย อันนี้ก็อ่อนแล้ว นี่ครับ มื้อนี้เริ่มสูงครับ ข้างก้อนนั้นงามงามกว่านี้อยู่ครับข้างก้อนนี้ได้แต่นอแบบนี้นี่ครับ มื้อนี้ก็เริ่มสูงแล้วครับเนาะ นี่ยังแข็งอยู่ครับ นี่ครับผม นอน้อยอันนี้ เปื้อนครับผมนี่ฝนตกเมื่อคืนนี่ครับ เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พามาหาหน่อไม้ซางครับผมหน่อไม้ซางป่านะครับเนาะมันที่เกิดอยู่บนเขาสูงเนี่ยจังน้อยครับผมเอาไปหลายกับบ่ไหวครับผมก็เก็บไปมือละถุงเนาะครับเนาะเอาไปแปรรูปไปกินโดนๆครับผมไปเฮ็ดหน่อไม้ถุงหรือว่าเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะครับเนาะได้เบิดครับเอาไปต้มกินก็แซ่บครับอ่อนๆอยู่ นี่ครับกับบ่ทันได้แก่ปานใดเนาะครับเนาะหน่อลักษณะนี้ก็กำลังงามครับผมครั้งก่อนนี่งามกว่านี้อยู่ครับครั้งนี้ก็อยากสูงขึ้นมาหน่อยนึงครับผม ฮะ พอได้อยู่ครับผมเดี๋ยวสิแบกอันนี้ลงเขาครับผมเนี่ย หน่อไม้ซางครับผมหน่อไม้ซางนี่ก็มีหลายหลายแยกออกอีกเป็นหลายพันธุ์นะครับผมซางมนซางดำซางกาบลายซางแดงนะครับเนาะ อันนี้บ้านผมอาจจะเอิ้นซางกาบแดงครับผมมันที่ออกสีส้มๆครับนี่ครับผม อ่ะ พอได้อยู่พอได้กินครับผมถ้ามักก็ซอยกดไลค์ครับผมกดแชร์ครับกดติดตามครับผมเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวสิกลับบ้านก่อนครับ สวัสดีครับ แบกครับผมมัน ประมาณ10 โลได้อยู่ครับ